ตอนที่หนึ่งนะครับเราจะทำการวัดขนาดพัดลม แล้วก็ ทำการวัดแล้วก็จะตัดครับ ตัดตามที่ วัดไว้ พอวัดเสร็จแล้วก็จะมาตัด ตัดตามที่วัดไว้นะครับ
นะครับ
ขั้นตอนที่สองนะครับทำการติดตั้งพัดลม
เฮ้ยเฮียน็อตเสีย
เราจะทำการเจาะรู ไว้สีด้าน แล้วก็ทำการ
แล้วก็เอาสายพัดลมไปพัน
ใส่ตะแกรงแล้วก็
สายพัดลมไป
ใส่น็อตลงไปติดตั้งนะครับ ก็จะทำการขันน็อตนะครับ พอทำเสร็จแล้วนะครับจะได้หน้าตาแบบนี้ นี่ครับ ลองปิดฝาดิ
เราปิดไฟ
นี่ครับจะได้หน้าตาแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปนะครับจะเป็นการวัดขนาดท่อที่จะตัดนะครับ เป็นเป็นท่อลำเลียงควันออกมาครับ เอาเดี๋ยว เราก็จะวัด ขนาด แล้วเราก็จะตัด เอามาใส่ตรงรูนี้นะครับ
นี่ครับเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะได้เป็นสองรูแบบนี้นะครับแล้วเราดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับ
นี่นะครับเป็นขั้นตอนการเดินสายไฟนะครับการติดตั้งสายไฟ
สวัสดีครับ วันนี้ผมพวกผม จะมาสัมภาษณ์ คนหนึ่งครับ คาถาลอง ก็เดี๋ยวเยอะ
นี่นะครับเป็นขั้นตอนการติดตั้งท่อระบายนะครับ
ก็มีผลกระทบอย่างไร
เราจะใช้กาวนี้นะครับติดเข้าไปรอบๆบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปรอดูตอนเสร็จกันเลยนะครับมันก็จะเป็นรูปร่างเป็นประมาณนี้นะครับจะช่วยยึดติดให้แน่นหนาขึ้น อากาศจะไม่ถ่ายเทออกมาทางรูนี้ครับจะออกมาทางรูนี้ครับนี่รูสองรูนี้มาดูวิธีการใช้งานนะครับ การใช้งานก็จะมี นี่ครับปลั๊ก ของเครื่องทำไออยู่สองอันนะครับอันนี้ก็จะเป็นปลั๊กพัดลมนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ เราก็จะเสียบปลั๊กเครื่องทำ หมอกก่อนนะครับเครื่องทำไอก่อน สองอันนะครับจากนั้นเราก็เสียบพัดลมครับเพื่อที่จะให้หมอก อันนี้ ลอยขึ้นมาได้นะครับ
ประโยชน์ของนวัตกรรมนะครับเครื่องพ่นหมอกนี้มีประโยชน์มากเช่นการลดฝุ่นหมอกนี้สามารถไปจับฝุ่นเม็ดเล็กๆแล้วก็ทำแล้วก็อีกทั้งยังสามารถทำให้อากาศเย็นหรือ เราสามารถนำเครื่องนี้ไปประยุกต์ใช้อย่างอื่นได้ด้วยครับเช่นเราสามารถเปลี่ยนจากน้ำเปล่าธรรมดาเป็นน้ำหอมเพื่อเพิ่มกลิ่นในห้องให้มี กลิ่นที่หอมขึ้นแล้วก็สดชื่นขึ้นด้วยครับ